สวัสดีครับพี่น้องอาทุกท่านมาแล้วครับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel กินให้ล้ำฮือม่อนมากินด้วยกันเลยเดี๋ยววันนี้อื้อหือดูดูดูนี่จะตะเกียบจะตะเกียบ เตี๋ยวไก่ครับเตี๋ยวไก่ เนี่ยแข่งแข่งแข่งแล้วนี่ อื้อหือ น่องน่องน่องอื้อ หือพักพัก มีพริกเลย พริกจีพริกจี อื้อหือ เข้าไก่หน่อยละ เต็มใจครับมา ลองเอาละ เอาเส้นอยู่น้ำปืนนี่ โอ้ยเส้นไก่หมดละ <laughs> ไป เกือบไปละมา อื้อหือ เริ่มได้กระตึมตันมาละนะครับ ตึมตันมาละ ได้ตัวเนี้ย <laughs> อืม เอาหม้อครับไปหาอย่างล้ำๆมากินด้วยกันเนาะ ดูไก่เด้อ อืม ไก่แต่ไม่รู้กินเด้อ ไม่เลือดอยากไปฮะ เหมาะเหมาะครับเหมาะ ใครได้จนซ่อมมาโลตะเกียบขนาดไหน อื้อหือแรงนะ ก้าทำมากินกันต้องกินอีกบ่ มา จะได้นะกินได้นี่บ่ มาครับกิน อืม อืม เหมาะพอได้เนอะ อืม กินน้ำกินน้ำ เฮ้ย ลอยไปลอยมานี่เหมือนแล้วไปหยอกไป เฮ้ย อื้อหือ สุดยอดครับสุดยอด โอ้กำกีเข้าไป เต็มเต็ม โอ้ย อืมมีอยู่ไกลด้วย เปื่อยๆด้วยนะครับมา อืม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  เหมาะครับเปื่อยๆรสน้ำ เนี่ยต้องตีนมัน สุดยอดครับมายังมีอยู่เลย โอ้ย อื้อหือเส้นกับนี้เหมาะ อืมครับ อื้อหือ ขออนุญาตใจมือ <laughs> มันเจ็บใจแล้ว <laughs> เอ้ย มาครับมาครับเสียใจ อื้อหือ อื้อหือ จ้ะ หมดครับ <coughs> แต่ ไป นี่ก่อนเด้ออันเด้อไปละ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเมนูอย่างใหม่ๆเนาะแล้ววันนี้ขอตัวกันเด้อฝากกดไลค์กดตามเอ้ยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับกับช่องสุพจน์ สามพี Channel นะกินจะได้ให้ล้ำกินจะได้ให้มันมาหาอย่างมากินแล้วกันได้เลยแล้ววันนี้ตัวอีกันเด้อกับก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่มีมะระ <laughs> ที่แต่มันต้องเป็นมะระนะ <laughs> ไปเหมือนกันเนาะครับไปอีกก่อนละเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ